นะครับทางเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการกิจกรรมของกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
2567 ถึง 2568 ที่ตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับมีการแนะนำให้ดึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมสร้างโปรแกรมดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ ช่วงบ่ายของเรียกว่านี้นะครับหลังเสร็จสิ้นการติดตามการเสนอขึ้นทะเบียนเมืองเก่าสงขลาเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของยูเนสโกที่โรงสีแดงฮับโฮหินนายวิเชียรสุขซอยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะลงพื้นที่เยี่ยมชมตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเพื่อที่จะติดตามผลการดำเนินโครงการกิจกรรมของกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
2567 ถึง 68 นะครับโดยมีนายสันติเอมมั่นนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหพร้อมโดยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการของเทศบาลเมืองคลองแหและก็ผู้ประกอบการตลาดน้ำคลองแหนี่ร่วมให้การต้อนรับครับ
ในการนี้นะคะก่อนที่จะรับฟังการบรรยายสรุปความเป็นมาของตลาดน้ำคลองแหตลาดน้ำวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะค่ะก็ได้ลิ้มชิมรสขนมพื้นบ้านอย่างขนมดอกโดนและก็ขนมปั๊มน่าจะรู้จักกันดีนะคะพร้อมกับมีการรับชมชุดการแสดงทางวัฒนธรรมต้องมโนราแน่นอนนะมาบ้านเราจากน้องๆเยาวชนจากศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชคลองแหซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวจะได้รับชมถ้าหากว่ามาเยือนที่ตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้นะคะนายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหเปิดเผยค่ะว่าเทศบาลเมืองคลองแหน่ะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการเปิดให้บริการตลาดน้ำคลองแหเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลคลองแหมาตั้งแต่ปี
นี่ครับ
2551 ซึ่งก็ถือได้ว่าตลาดน้ำคลองแหเนี่ยเป็นตลาดน้ำเชิงวัฒนธรรมแห่งแรกของภาคใต้เลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นตลาดน้ำที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะจากกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งก็มีรูปแบบการจำหน่ายสินค้าที่ผสมผสานนะคะระหว่างตลาดน้ำก็คือจำหน่ายสินค้าอยู่ในเรือแล้วก็ตลาดโบราณก็คือจำหน่ายอยู่บนบล็อกนี่แหละแล้วก็เปิดให้บริการทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะเขาจะเปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะคะเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มโดยมีเสน่ห์จุดสนใจแก่นักท่องเที่ยวทางด้านของอัตลักษณ์ของการแต่งกายโดยชุดผ้าไทยแล้วก็ผ้าพื้นถิ่นแล้วก็มีผ้าชนะที่ก็เอามาบรรจุสินค้าที่ขายเนี่ยจากวัสดุธรรมชาติด้วยเอาใช้ในการจำหน่ายอาหารพื้นบ้านทางข้าวทางหวานแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในท้องถิ่นก็เอามาจำหน่ายกันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทางชาวไทยและก็ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์ซึ่งก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะที่เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยสินค้าในตลาดน้ำคลองแหอยู่เป็นจำนวนมากสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่และก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลคลองแหได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
นายวิเชียรสุขซอยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ให้ข้อเสนอแนะข้อแนะนำนะกับทางผู้บริหารเทศบาลคลองแหว่า
ค่ะ
วัฒนธรรมนี่ไม่ใช่สังคมอย่างเดียว แต่ยังเป็นเรื่องอื่นๆ กัน ไม่ว่าอีเป็นอาหารการกิน ศิลปะท้องถิ่น ค่ะ หากทำเป็นจุดขายนะ วางแผนร่วมมือกันกับทุกๆ ภาคส่วน โดยดึงเอกลักษณ์จุดเด่น และก็รู้ถึงกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะ ทำเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวออกมาเลย พร้อมกับโปรโมทให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรับทราบ ก็จะเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนี่ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาบ้านเรานี่ ค่ะ เข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ ก็จะทำให้มีการสร้างรายได้แบบมหาศาลให้กับพี่น้องประชาชนเลยนั่นเองนะครับ
ค่ะ อย่างที่บอกกันแล้วว่าบ้านเรานะ โดยเฉพาะสงขลานะ อีเวนต์ก็มาก สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมากแล้ว แต่ว่าอีเวนต์มากกว่าเลยค่ะ
<laughs>
จัดกันทั้งปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆ ก็อยากมาเที่ยว โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ มาเที่ยวในพื้นที่กันมาก